สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีแขนหมุนนะครับแขนอะไหล่นะครับเป็นแขนตัวเทียบนะครับ มาแนะนำพี่ๆนะครับสำหรับพี่ๆที่ ใช้รอกสปินนะครับวันนี้นะครับเป็นแขน spare แขนอะไหล่นะครับทรง robot นะครับ knob จับเป็นทรงฝักบัวนะครับเป็นแขนอลูมิเนียม นะครับอย่างดีนะครับราคาไม่แพงนะครับเป็นแขน spare อะไหล่ให้กับพี่ๆที่ทำแขนรอกนะครับตัวเดิมนั้นชำรุดเสียหายนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นแขนขนาด หกเหลี่ยมนะครับเป็นแขนขนาดหกเหลี่ยม นะครับเป็นแขนขนาดหกเหลี่ยม ใส่กับรอกทั่วไป นะครับ ใส่กับรอกทั่วไป นะฮะ ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้ รับชมกันมีขนาดที่ใส่นะครับตั้งแต่เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน และ หกพัน นะครับพี่ๆที่ นะครับทำแขนรอกชำรุดเสียหายนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้อย่างตัวนี้นะครับเป็นรอก อาชิโน่นะครับโบ เบนมิงโกโบลาเว่นนะครับเบอร์ สี่พัน อันนี้ก็ลองใส่ กับ knob นะครับขนาดเบอร์ สี่พัน นะครับก็ออกมาได้สวยงามนะครับจับเนี่ยกระชับมือเลยนะครับถ้าพี่ๆ knob เดิมนะครับเนี่ยแขนเดิมจะเป็น robot นะครับ ด้ามจับนะครับเป็นไม้นะครับพี่ๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอยากเสริมความกระชับมือนะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่มได้ให้กับตัวรอกของพี่ๆเอง หรือว่าแม้กระทั่งนะครับตัวนี้เป็นรอก ไดว่า นะครับ เลฟลอส แอล ที ตัวใหม่เบอร์ สี่พัน นะครับก็สามารถ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ กับแขนรอก ทรง robot นะครับด้ามจับ เป็นฝักบัวตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ นะครับ ก็จะสามารถ เสริมหล่อได้ด้วยแล้วก็จับกระชับมือได้ด้วยนะครับกับแขนรอกตัวนี้ นะครับ นี้ไดว่า นี่ครับ ความคอน นะครับหรือการให้ตัวของแขนก็จะมีนิดหน่อยนะครับก็จะมีนิดหน่อยสำหรับรอกบางรุ่นนะครับก็จะไม่ได้แน่นกระชับเหมือนกับตัวคู่ตัวเลยนะครับสักทีเดียวนะครับก็จะมีนิดหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ นิดหน่อยสำหรับนะครับการให้ตัวของแขนรอกนะครับ เนี่ยใส่กับไดว่านะครับตกปลาหน้าดินธรรมชาติแม่น้ำนะครับจับกระชับมือเมื่อเจอกับนะครับเกมใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ก็ลองทำดูนะครับตัวนี้เป็น Browning นะครับ รุ่น Black Panther นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้เป็นเบอร์ สี่พัน นะครับแขนก็ต้องเป็นเบอร์ สี่พัน นะครับแขนจะมาเป็นชุดเดียวเบอร์ สามพัน กับ สี่พัน นะครับจะจะใส่ด้วยกันได้ นะครับเบอร์ ห้าพัน กับ หกพัน จะใส่ด้วยกันได้ นะครับ ก็ ลองดูได้นะครับก็ลองดูได้ สำหรับพี่ๆที่ นะครับแขนรอกนะครับเกิดความชำรุดเสียหายนะครับก็สามารถซื้อหาไป เป็นสแปร์นะครับซื้อหาไปใช้กันได้ราคาไม่แพงครับอันละสองร้อยห้าสิบบาท นะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเลยนะครับนี่นะครับ นะครับจับกระชับมือ นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นเบอร์ สี่พัน ใส่แขนนะครับเบอร์ สี่พัน เนี่ยก็จะสวย นะครับตัว แขนรอกนะครับชุด นะครับเนี่ย ทรง robot เนี่ยจะห่างกับชุด อาร์ม ไม่มากจะดูสวยงามไม่ไม่ห่างกันจนเกินไป นะครับก็ยังดูความมีความสวยงามอยู่บ้างนะครับเนี่ยแต่งก็ยังสวยเลยนะครับแต่ถ้าเราเอาเบอร์ หกพัน มันก็จะใหญ่ไป นะครับ เนี่ยก็เป็น ทางเลือกให้กับพี่ๆที่ แขนรอกนั้นชำรุดเสียหายตัวนี้เป็นโบแกนนะครับโบแกน knob เดิมก็จะเป็น knob ไม้บางครั้งตัว knob นะครับอาจจะชำรุดเสียหายแตกไปบ้างเกิดจากการกระแทกหรือว่าร่วงหล่นนะครับก็สามารถที่จะใช้ อันนี้เป็นเบอร์ ห้าพัน หกพัน นะครับ เบอร์ ห้าพัน หกพัน นี่ก็จะใส่ด้วยกันได้ นะครับ ก็พี่ๆที่รอกชำรุดเสียหายนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้ ได้ทั้งความสวยงามเท่นะครับจับกระชับมือด้วยได้ทั้งความแข็งแรงกลับคืนมาด้วยให้กับรอกพี่ๆนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นเบอร์ ห้าพัน กับ รอก ห้าพัน นะครับชุดอาร์มนะครับกับชุดแขนนะครับเนี่ยก็จะดูสวยๆนะครับสมดุลสมส่วนกับเขาเลย นะครับนี่นะครับ เบอร์ ห้าพัน กับ สี่พัน เห็นไหมครับก็จะสวยๆเลยครับ ไม่ได้ดู นะครับห่างกันจนเกินไปนะครับ knob จับจะทรงใหญ่กว่านะครับเบอร์ ห้าพัน กับ หกพัน เนี่ยก็จะใหญ่กว่าเบอร์ สามพัน และ สี่พัน นะครับเป็นแขน spare นะครับให้กับ